คนที่สี่ คนที่สี่นี่ก็เป็นตำรวจอีกแล้ว คนที่ห้าก็เป็นตำรวจอีกแล้ว ไม่เข้าใจว่าทำไมตำรวจต้อง คุยกับตาเหลือก สิ่งต่างๆเหล่านี้ ข้อมูลพวกนี้ เราทำมาเมื่อ3 ปีที่แล้ว มันจะบอกพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศเลย ผมอยากจะดูว่าวันนี้ คนบนเรือมีปฏิกิริยาอย่างไร คุณปอนี่ไม่ต้องพูดถึง คนนี้โทรหา นักการเมืองเป็นหลัก อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าโทรหาคุณพีรพันธ์ นะครับรัฐมนตรีกำลังกระทรวงพลังงาน โทรหาคุณไผ่ลิก นะสสทั้งนั้น โทรหาดาราสาวอีกคนหนึ่งเหมือนกัน คือพวกอย่างนี้นะครับผมทำกันมานานแล้ว จนรู้หมดแล้วว่าพวกคุณทำอะไรกัน กระติกโทรหาแตงโมวันที่23เวลากี่โมงผมยังทราบเลย สิ่งต่างๆเหล่านี้ หมอนิติเวช วันที่28 เมษายน 2568 เวลา 9 นาฬิกา ผมฟ้องหมอนภพัฒน์ ในข้อหาแจ้งความเท็จ แจ้งผู้อื่นรับโทษทางอาญา แล้วก็ในวันที่28เนี่ยในช่วงบ่าย ก็จะมีการนัด พร้อมกำหนดวันสืบพยาน ของหมอนภพัฒน์ที่ฟ้องผมในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ตำรวจสามารถฟ้องผมได้แค่นี้เลยหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้ วันที่28 เมษายน 2568 จะมีการกำหนดวันนัดสืบพยานระหว่างหมอนภพัฒน์กับผมที่ศาลจังหวัดนนทบุรีที่ผมเป็นจำเลย ผมอ้างพยานทั้งหมด11ปาก หมอนภพัฒน์กี่ปากผมไม่รู้แต่ของผม11ปาก ใช้เวลาสืบ3 วัน คำฟ้องของหมอนภพัฒน์ที่ฟ้องผม เด็กๆสิวๆมั่นใจว่ายกฟ้องแน่นอน เพราะ มันไม่สามารถพิสูจน์ได้อยู่แล้วว่าการจำลองหมู ก็เป็นเรื่องจริง ผลนิติเวช ก็มีความแปลกประหลาด พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า หมอนภพัฒน์ให้ความเห็น11แผล พอมาสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมกลายเป็น22แผล ตำรวจแถลงเมื่อวันที่26เมษายน2565 26แผล ตกลงแผลมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนี้เพิ่มขึ้นจากอะไรครับ อันเนี้ยก็เป็นคำถามหนึ่งที่ ผมจะไปใช้ถามคุณหมอนภพัฒน์ในศาลจังหวัดนนทบุรี เวลาที่ขึ้นศาล นะครับ ต่อมาอีกแล้ว คำฟ้องว่าผมกล่าวหาว่าหมอนภพัฒน์ลักศพ น้องแตงโมออกมาจำลองด้วยใบพัดเรือ มันก็เป็นคลิปวิดีโอจริง ที่ได้มาจาก พันตำรวจเอกวรชาติแสนคำ รองเป็นผู้การศูนย์สืบภาคหนึ่ง ส่งให้คุณหมอธวัชชัย อันนี้ก็เป็นของจริงอีก มันก็ไม่ใช่เรื่องเท็จไม่ใช่เรื่องที่หมิ่นประมาทอีก แล้วก็ผมมีหนังสือ เอกสารยืนยันจากทนายความของคุณแม่ ยืนยันว่าคุณหมอนภพัฒน์หรือ กองพิสูจน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ไม่ได้ขอ อนุญาตคุณแม่หรือขออนุญาตทนายความ เอาศพน้องแตงโมมาจำลองด้วย เอาใบพัดเรือหมุน แต่คุณหมอนภพัฒน์กำบำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชน กับเลือกคนของตัวเองที่มีการซื้อขายตำแหน่งที่มีการวิ่งเต้น โยกย้ายข้าราชการตำรวจทั่วประเทศ โดยอาศัยอำนาจของส่วนกลางส่งตั๋วไปยังกองบัญชาการต่างๆแม้กระทั่งผู้ช่วยผบ.ตร.ที่เป็นเพื่อนร่วมรัก นะครับขอคนที่มาทำงานในด้านการปราบปรามอาชญากรรม นะครับที่เกี่ยวข้องกับมือปืนรับจ้างเกี่ยวข้องกับกระบวนการค้ายาเสพติดหรือผู้มีอิทธิพลต่างๆก็ไม่ได้รับการตอบสนองแต่อย่างใดนี่ขนาดเป็นเพื่อนรักเดียวกับผบ.ตร.คนปัจจุบันด้วยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กลับมีความเห็น กลับมีการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจโดยไม่เป็นธรรมต่อ ข้าราชการตำรวจที่ตั้งใจทำงานเพื่อประชาชน แต่กลับเอาตำแหน่งต่างๆเหล่านี้ มากอบโกยแสวงหาผลประโยชน์โดยที่ไม่คำนึง แยแสตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างความตั้งใจอย่างใช้ความรู้ความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่ต่างๆผมเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ รองผบ.ตร.ท่านนี้ ปัจจุบันท่านมีหน้าที่เก็บเงินกอบโกยเข้าผลประโยชน์ให้กับตัวเองเป็นจำนวนแต่ละปีไม่ต่ำกว่า100 ล้านบาท เป็นบุคคลที่ กอบโกยผลประโยชน์จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มาโดยตลอดระยะเวลา ไม่ต่ำกว่า5 ปีมาแล้วสามารถกอบโกยผลประโยชน์ไม่ต่ำกว่า 3,000 ล้านบาท มีบ้านราคาหลายหลักร้อยล้านบาทแล้วเอาเงินไปฝากต่างประเทศ ผ่านคริปโตผ่านเหรียญต่างๆโดยที่ไม่สนใจว่า วันนี้ คุณรู้จักพอหรือไม่ แต่ยิ่งมากยิ่งดี ผมก็ถามว่าทำไมถึงไม่รู้จักหยุดทำไมไม่รู้จักพอ เขาบอกยิ่งมีเงินมาก ยิ่งมีอำนาจมาก ยิ่งมีอำนาจในการต่อรองมาก ซึ่งเขาก็หวังว่าตัวเขาเองเป็นถึงรองผบ.ตร.อนาคตก็อาจจะได้เป็นผบ.ตร.ก็ได้ถ้าเขามีเงินจำนวนมากสามารถใช้สำหรับ แต่งตั้ง เป็นผบ.ตร.ก็ต้องใช้เงิน ก็ต้องใช้ การประสานหรือ มีเพื่อนร่วมรุ่นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมือง เขาก็หวังเพียงแค่ว่า เผื่อฟุกส้มหล่นจะได้เป็นผบ.ตร.ขนาดเป็นตั้งแต่ผู้บัญชาการมาจนถึงปัจจุบันนี้เป็นรองผบ.ตร.พี่น้องประชาชนยังกอบโกยผลประโยชน์ในการเรียกเก็บสินบน ให้ลูกน้องตัวเองไปเก็บอยู่ทุกวันนี้เข้ากระเป๋าตัวเองทุกรายเดือนทุกรายปี นะครับตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาไม่มีใครกล้าแตะต้อง ไม่มีใครกล้าตรวจสอบ การทุจริตของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนนี้ วันนี้ยังกอบโกยไม่อั้นนะครับ ตระกูลนี้เป็นตระกูลที่มีเงินจากการทุจริตคอร์รัปชัน ไม่น้อยกว่า 10,000 ล้านบาท ไม่อยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ บ้านเมืองจะอยู่กันยังไงพี่น้องประชาชนจะไปหวังพึ่งใครได้เมื่อพี่น้องประชาชนคิดดูลูกถูกข่มขืนกระทำชำเราอายุเพียง13 ปี ไปแจ้งความ ตามโรงพักต่างๆก็มีแต่เด็ก นะครับร้อยตำรวจโทร้อยตำรวจเอก มารับคดีพันตำรวจโทรองผู้กำกับสอบสวนผู้กำกับโรงพัก ไม่เคยสนใจเลยว่าจะมีคดีอาชญากรรมเกี่ยวข้องกับเด็กเกิดขึ้น แต่กลับปล่อยให้ร้อยตำรวจโทมารับหน้าเสือเป็นพนักงานสอบสวน คุณวันๆคุณไม่ดูเลยนะครับว่ามีคดีอาชญากรรมอะไรเกิดขึ้นในสำนวนคดี คุณดูในยอด ว่าจะต้องวิ่งเต้นหาเงินไปจ่ายผู้ใหญ่อย่างไรหาเงินไปดูแลผู้การจังหวัดอย่างไรหาเงินไปดูแลผู้บัญชาการหรือเปล่าหรือไม่อย่างไรหรือจะต้องส่งส่วนไปยังส่วนกลางอย่างไร วันๆคุณไม่คิดที่จะดูเลยว่าวันนี้มีคนมาแจ้งความเดือนกุมภาพันธ์นะครับว่ามีเด็กหญิงอายุ13 ปีถูกข่มขืนกระทำชำเรา คุณไม่เคยดูเลยนะครับผู้กำกับสอบสวนซึ่งตามกฎหมายเนี่ยตามระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติคุณจะต้องเซ็นรายงานประจำวันเกี่ยวกับคดีรายงานประจำวัน ที่เป็นหลักฐาน ก่อนเที่ยงคืนทุกวัน ผมไม่เข้าใจตำรวจไทย วันๆไม่เห็นจะทำงานทำการ เอาแต่แสวงหาผลประโยชน์กอบโกยผลประโยชน์ บนความทุกข์ของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ นี่คืออะไรเกิดขึ้น นี่คือระดับสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ยังแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจแบบนี้เลย นะครับ ผมไม่อยากเอ่ยชื่อเพราะว่าชื่อนี้มันฟังแล้วมันบัดซบ นะครับมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจที่ผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพิกเฉยละเลย นะครับไม่สนใจยดีเพื่อนรุ่นนะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ไม่ทำอะไรเพราะถือว่า เหลืออีกแค่ปีเดียวจะเกษียณแล้ว ก็ปล่อยให้เพื่อนร่วมรุ่น นะครับแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจซึ่งเราได้รับข้อมูลจากตำรวจในระดับตรในระดับของผู้บัญชาการแต่ละภาคในระดับของแต่ละจังหวัด ร้องเรียนที่เรามาเนี่ย บอกว่าช่วยพูดให้หน่อยเพราะขณะนี้เนี่ย องค์กรตำรวจตกต่ำเพราะบุคคลคนนี้ เข้ามาแทรกแซงเข้ามาแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจทั่วประเทศเอาคนของตัวเองเข้ามาเป็นใหญ่ ขนาดลูกน้องตัวเองดำรงตำแหน่งอยู่ในพื้นที่ของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ยังย้ายลูกน้องตัวเอง เอาตำแหน่งไปขายหากินพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศคิดดู นะครับ ไม่เคยปราบปรามอาชญากรรมวันๆมีแต่แสวงหาประโยชน์เกี่ยวข้องกับน้ำมันเถื่อนเกี่ยวข้องกับคดีเว็บพนันออนไลน์เกี่ยวข้องกับการ โยกย้ายเอาตำแหน่งไปซื้อขายหากินเข้ากระเป๋าตัวเอง มันอัปยศขนาดไหนในสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นองค์กรใหญ่ มีหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนให้กับมั่นสัญญาพอจบต้องเรียนนายร้อย แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมวันนี้องค์กรตำรวจมีแต่ความตกต่ำย่ำแย่ทุกวันนี้ไม่มีความที่จะมีความสง่างาม